คุณนายทำไมวันนี้ยิ้มได้ฮะ เดี๋ยวก่อนมาคุยก่อนทำไมวันนี้ยิ้มได้ แหมเดินลงมาในเสียงดังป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 ังยิ้มแป้นมาเลยนะ มีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรยิ้ม วันนี้มีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง คุณนายซอมบี้ มาดามจิกโล ยังไง มาดามจิกโล ทุกคน คุณนายมานอนอยู่ข้างๆ วันนี้เธอสวยไงคุณนาย สวยแบบตาติ้งโหน่ง ซอมบี้ ซอมบี้ หันหน้ามาพ่อดิมาให้พ่อก่อนหน่อยดิ มาให้พ่อกอดยามเช้าหน่อยดิ มาให้พ่อกอดยามเช้าหน่อยดิมา นี่เหมือนนาโนเลยอะซอมบี้เนี่ยมา มาก่อนนะ ไม่ตาสวย ไม่ตาสวย ทุกคน ดูคุณนายนะ คุณนาย <laughs> เขารักสวยรักงามนะคุณนาย เขาเป็นคนที่ ชอบพูดเพราะ แต่เล็บเขาเนี่ยผมก็แอบตัดให้เขานะเวลาตัดครั้งหนึ่งเขาก็จะวิ่ง ผมก็ไม่ชอบตัดเล็บ แต่ต้องก็แอบตัด ใช่ไหม ยังไง ซัม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพ่อจะ ทอดหมู หรือว่าเดี๋ยวพ่อไปตลาดวะ แต่พ่อไม่กล้าไปตลาดแล้ว ทุกคนผมไม่กล้าไปตลาดเพราะว่าช่วงนี้โควิด แถวข้างหมู่บ้านเป็นตั้งเยอะในหมู่บ้านผมก็เป็นตั้งเยอะ หมู่บ้านผมเป็นตั้ง10 กว่าคนก็เลยไม่กล้าไปไหนเลย โควิดน่ากลัวเนอะซอมบี้นะ ซอมบี้บอกหนูไม่กลัว โควิดไม่น่ากลัวหรอกคนน่ากลัวกว่า ก็จริงนะก็จริงของคุณนายนะ ตอนนี้ เกิดสงครามนะ ซอม โลกเรายังไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะ วันนั้นผมเปิดข่าวให้คุณนายดูคุณนายทำเป็นตัวสั่นตัวสั่นอุ้ยพ่อทำไมมนุษย์โหดร้ายจังเลย เขาก็โหดร้ายทุกคนลูก มันมีจิตใต้สำนึกของมนุษย์ อยู่ที่ จะเปิดเผยออกมา ตอนไหนจะควบคุมกันได้แค่ไหน ตอนนี้ก็มีสงคราม สงคราม รัสเซียกับยูเครนรู้จักป่ะ เป็นประเทศประเทศหนึ่ง โน่นอยู่แถวยุโรปนะ แต่แล้วก็มีผลกระทบหมดเลยกระทบชิ่งหมดเลยอะซอมบี้ข้าวของแพงหมดเลย มันก็ เกี่ยวกับจิตของมนุษย์ทุกคนนั่นแหละ นะ ว่าไหมล่ะ ถ้าเราไม่รักกันเราไม่พอใจกัน เราเครียดแค้นกัน ก็เกิดสงคราม ยิ่งมี การเติมเชื้อไฟเข้าไปเนี่ย หนูไม่อยากฟังค่ะหนูไม่อยากฟังหนูไม่อยากฟังเรื่องซีเรียส มัน <laughs> เห็นไหมทุกคน คุณนายก็ไม่ฟังเรื่องซีเรียสเลยนะ แหม คุณนายมันจะใช่ว่ะจะคุยเรื่องยูเครนรัสเซียให้ฟังหน่อย ไม่อยากฟังอ่ะไม่อยากฟังไม่อยากฟังยูเครนรัสเซียอะไร หนูอยากรู้ว่าหนู มื้อนี้หนูจะกินเมนูอะไร <laughs> คุณนาย ซอมต้องใส่กางเกงไหม ใส่กางเกงไหม ซอมบี้เธอนะ ไม่รู้ว่านานโนเขาจะขี่หลังพ่อไปนานแค่ไหนเมื่อวาน ขี่หลังพ่อนะไม่ช้าก็เหมือนกันเมื่อตะกี้ผมออกไปเปิดประตูให้เขาไง พาพวกเขาไป เปิดให้เขาไปฉี่ไปถ่ายเลยโอ้นาโน เช้ามานี่กอดผมก็ต้องกอดหอมทุกตัวเสร็จแต่นาโนเขาต้องกอดแล้วก็ต้องขี่หลังด้วย หญิงเขามองแบบ ค้อนใหญ่เลยผมก็เลยเข้ามาพาคุณนาย ออกไปนอกบ้าน คุณนายเขาไม่ได้ฉี่ในบ้าน เขาไปถ่ายเขาไปฉี่โน่นนอกบ้านไม่รู้ไปฉี่ตรงไหน <laughs> ไปฉี่บ้านคนอื่น คุณนายหน้าบ้านก็ไม่ฉี่นะไปฉี่หน้าบ้านคนอื่น <laughs> คุณนายนี่ ฉลาดจริงนะ แหมตาคมมากเลยนะ จำว่าหนูไม่แต่งหน้าหนูก็สวยนะ เธอสวยเหมือนอียิปต์นะ พี่มาร์คก็อันหล่อเหมือนอียิปต์นะพี่มาร์คแม็กกี้อ่ะ แจ็คสันก็เป็นฝรั่ง ส่วน หญิงเขาจะเรียบร้อยนะเรียบร้อยเหมือนเธอเหมือนกันนะ หญิงอ่ะ แต่หญิงเขาจะมี ความเลยในใจเยอะหญิงอ่ะเวลาเขามองทีเนี่ย <laughs> หญิง นั่นแหละ แล้วก็จะมีน้ำโชคนี่เป็น อะไรที่แบบ เขาไม่ค่อยเนี่ยแต่เขาเป็นโลกส่วนตัวสูงนะโชคถ้าเกิดเขา อารมณ์ไม่ดีคืออย่าไปใกล้เขา น้ำโชคนะ แต่เขาก็ friendly ทุกคน ส่วน พี่มาร์คพี่มาร์คนี่สุดหล่ออยู่แล้วพี่มาร์ค นาโน่ว่า นี่พอไล่มา7ตัวยัง เธอนี่มีลูกเยอะจังเลยนะคุณนายแต่ก่อนนะตอนที่คุณนายจะคลอดลูกผมโอ้โหเป็นห่วงผมกลัวลูกมันตายทุกคนตอนที่ผมขับรถมาจากที่ผมกังวลนะ ยิ่งตอนที่มันเบบีอ่ะ ตอนนั้นผมเครียดนะทุกคนแต่ผมก็ไม่ได้แสดงการผมเครียดผมกลัวนาโน ผมกลัวนาโนตายทุกคนเพราะตอนนั้นน่ะซอมบี้มันคล้ายๆแบบว่ามันทำความสะอาดแล้วมันฟันไปหยีใส่ด้านหลังนาโน่เป็นแผล แต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ FC ดูตอนนั้นผมเครียดอยู่ผมกลัวนาโน่ เป็นอะไร แต่ก็สุดท้ายก็นาโน่ก็ สุขภาพโอเคสมบูรณ์ กากัน ได้ ใครมาได้ DNA จากใคร DNA จากคุณนาย แหมคุยแล้วหลับเดี๋ยวพ่อไปหาพวกเด็กๆกันนะ โอเคไปหาเด็กๆมันทำอะไรตุ้มตั้มตุ้มตั้มโอ้ ซอมบี้ไปปะล่ะหนูไปปะ ไปปะ เธอไปไหม ไปหาเด็กๆไหม ไป ไปค่ะ ไปก็มาดิเดินมาโอเค เดินมา เดินมา เร็วๆเดินมาเดินมา เดินมาดิเดินมา อ่ะ ไปไหม อาการนี้ผมรู้ทุกคนไม่ไป นางบอกวุ่นวาย <laughs> นางบอกวุ่นวายแต่เช้า โอเคเดี๋ยวพ่อไปหาเด็กๆก่อนนะเดี๋ยวพ่อมานะ มือจ้ะพ่อ ซอมบี้ให้หวยพ่อหน่อยดิ ทุกคนตอนนี้ผมมาหาเด็กๆแล้วมาเจอน้ำโชคตัวแรกเลยน้ำโชคว่าไง วันนี้จะโชคดีน้ำโชค พี่มาร์คพี่มาร์ค พี่มาร์คหนุ่มหล่อน้ำโชค ลุงแจ็คสัน มันใช่มันลุงแจ็คสันเนี่ย ขี้งอนนะลุงแจ็คสันเนี่ยไปไหน จ้ะ ส่วนหญิงนาโนะยังไม่ทัก จ้ะ อ่ะหญิง เธอไปเป็นม้าดิกกะโหลกเลยตรงนู้น หญิง ลงมาลงมาลงมา ไปปีนป่ายเรื่องบนอ๋อนาโนะเห็นไม่ได้เลย นาโนะโอ้นาโนะฉันแค่อุ้มเฉยๆ อุ้มก็ไม่ได้นาโนะเนี่ย ทำไม เอาเร็ว ปุกปุย ว่าไง ทุกคนตอนนี้ผมอยู่กับมาเวลกับหญิง เมื่อกี้ผมอุ้มหญิงลงมาก็ไม่ได้นะน้องเห็นไม่ได้เลย ไส้ มองเวลทำไมจะขนเยอะจังเลย ทุกคน เหมือนเขี้ยวดูดิทุกคน นาโนะนี่แบบ ถามไม่กี่ตา ตาอุ้มเลยเธอ เธอไปอ้อนเลยตา หญิงตัวแสบ ตัวแสบตัวแสบตาตรวจฟันหน่อยดิตาตรวจฟันหน่อยดิ ตัวแสบของตาโอ๊ยนาโนะนี่ ฟันแหลมนะ นาโนะ ตา ตาหนูจะขอขี่หลังตานิดหนึ่งได้ไหม ไม่ได้หรอกเนาะเช้าเลย ต้องขี่หลังอะไรตอนเช้า ตาไปให้หนูรอบได้ไหม ทุกคน เนี่ยมันอ้อนทุกวันเลยนะผมต้องให้ขี่ทุกเช้าเลย รอบเดียวนะเนาะ รอบเดียวนะ เธอขึ้นดีๆหน่อยเอามือจับดีๆหน่อย รอบเดียวพอ รอบเดียวพอ ฉันเอาเธอรอบต้นไม้นี่พอแล้วนะ ขี่หลังทุกวัน FC บอกว่า อ๋อยิง มาพี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์คทำไม พี่มาร์ค หมันไส้นาโนะตานาโนะได้ขี่ทุกวันเลย นาโนะเธอ ตาลง นาโนะห่วงตาเลย เฮ้ย ทุกคน ตอนนี้ผมล้มอยู่ตรง สนามหญ้า ทุกตัวเขาเป็นห่วงผมหมดเลยหญิงก็กระโดดมาเลยตาเป็นไงมั่ง นั่น พี่มาร์คจุ่มมือตาเป็นไงมั่งก็เธอเนี่ยพี่มาร์คเธอกระโดดอ่ะ กระโดดใส่ก็เลย นั่นนมันเลย หญิง ทุกคน ตอนนี้ อย่า พี่มา เย็น เย็น หญิงได้เลยโอ้ย อะไรวะพี่มาร์คนางได้ พี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์คนาง ทุกคน ผมเจอพี่มาร์คกับหญิงโอ้ยไม่ไหวหนักอ่ะ โอ้ย ตาลุกไม่ขึ้นเลย หญิง หญิงหญิง หญิง ให้ตาลุกก่อนไม่เอา ให้ตาลุกก่อน ให้ตาลุกก่อนตาลุกก่อน ให้ตาลุกก่อน อ๋อให้ตาลุกก่อน ลุกไม่ได้โอ้ยหญิงพยุงตาหน่อยพยุงตาหน่อย พยุงตาหน่อยโอ้พยุงตาหน่อย คน เมื่อกี้ผมล้ม พี่มากระโดดใส่ นาโนะรีบกระโดด <laughs> กระโดดชิงเลย หญิงนี่หญิงเป็นห่วงตาที่สุดเลยใช่ป่ะ ตาเป็นยังไงบ้างคะ ขอบคุณมากจ้ะหญิง มีหญิงอะห่วงนะอันนั้น หญิง เธอมาอะไรอ้อนตาเนี่ย น้ำอ้อยหญิง อะไร เธอขึ้นสองตาหายใจไม่ออก นาโน่ นาโน่ ลุกก่อนลุกก่อนลุกก่อน ลุกก่อน ตาแบบโอ้ไม่ไหวจริง โอ้ยทุกคน เช้านี้ไม่ไหวจริงทุกคน ผมอุ้มนาโนะมาอยู่ใช่ไหมพี่มาร์กกระโดด หญิงเขาเป็นห่วงผมเนี่ยจ้าหญิงจ้ะตารู้ว่าหญิงเป็นห่วง ตารู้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 หญิงเป็นห่วงตาโอเคจ้ะโอเคจ้ะนาโนะเธอก็เป็นสมานฉันท์กันหน่อยนาโนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา รู้ฉันรู้ว่าเธอทั้งสองห่วงฉัน โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้หญิงอ่ะเขาเห็นผมล้มเลยนะทุกคน ผมล้มอ่ะพี่มาร์กกระโดดใส่แล้วผมล้มไง ผมล้มแล้วหญิงเป็นห่วงหญิงกระโดดมาใส่แล้วหญิงจะเป็นไร ห่วงเวอร์ไป อะไรของเธอนะหญิง ฉันไม่ได้ล้ม อ๋อหยุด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  หยุด หยุด ไม่ไหวพวกเธอเนี่ย นาโนเกี่ยวกาดนาโนหญิงเธอมันนั่งกับตานานแล้วนะ นาโน แบ่งให้หญิงกอดบ้างดิ หญิงเขาเป็นห่วงตานะเมื่อกี้ตาล้มอ่ะเธอกระโดดหนีเลย นาโนอ่ะ ทุกคนเมื่อกี้ไง ผมอุ้มไอ้นาโนะขี่หลังมาใช่ไหมพี่ม้าเขากระโดดใส่ขาผมแล้วผมล้มเสร็จพวกสองตัวนี่เขากระโดดใส่ผม หญิงเขาวิ่งมาเลยหญิงอะวิ่งมาด้วยความเป็นห่วงเลย ขอบคุณมากนะหญิงหญิงโอ้หญิงห่วงตานะ ขอบคุณมากจ้ะ หญิง รักหญิงที่สุดเลยจ้ะขอบคุณตาขอบคุณจ้ะ ตาเป็นไงมั่งคะ ตาไม่เป็นอะไร ห่วงตาไหม หญิง แม่หญิง แม่หญิงน้อย แม่หญิงปุยนุ่น แม่หญิงปุยนุ่นห่วงตาเขาห่วงผมมากเลยทุกคนหญิงเขาวิ่งมาเลียหน้าเลียขา เนี่ยแล้วกระโดดรถเต้นน่ะ ไม่สนใจเลยนะว่านาโนะจะทำอะไร นาโนะก็แสบนั่นน่ะ นาโนะมาละ นาโนะนาโนะอะไรของเธอ นั่นอะไรเธอ นั่นเป็นม้าดีดกระโหลกนั่นนะ หญิง ลุกอะ ตายจะลุกน้ำโชคมาให้ลูก น้ำโชค innocent มากทุกคน ดู ว่าเธอทำอะไรกัน ทุกคน ดูดิ หญิงมานั่งกอดผมเลยอ่ะ โอ้ห่วงผมมากหญิงอ่ะ น้ำโชค กับนาโนะ เห็นไหมน้ำโชคปะน้ำโชคถ้าเกิดเขา อยู่ตัวเดียวนะเขาไม่อยากให้ใครมาวุ่นวายนาโนะเธอก็แหย่เขานะ ว่าไงลุงแจ็คสันไหนไปไหนมานี่ไม่ยอมมาช่วยเลย เธอลุงแจ็คสันตัวหนังนะเนี่ย ดูเขาเหยียบขาผมทีทุกคนหนักอะ แต่ลุงแจ็คสันไม่นวดตาก็ดีเหมือนกันนะ ดูทุกคนสาวนาโนะ <laughs> สาวสแกแลต ทำเป็นมองนำโชคเมื่อกี้นำโชคด่า นำโชคด่า ดูเขา นั่งดิ นะเนาะ มันไส้เธอ ลุงแจ็คสันนี่คืออะไร หญิงก็ยังมานอนอยู่ตักตายนะหญิงอ่ะ หญิงห่วงตา ดูดิน่ารักจริงๆเลยหญิงเนี่ย ห่วงตา นาโนะ ทำไมถอนหายใจด้วยนะ นาโนะ นาโนะ ยู มานี่ดิ มานี่ งอนอะไร มากอดกับพี่หญิง งอนอะไรแหมเขาก็รักเก่งนั่นแหละ หนูโป้งพี่หญิงมากอดนั่งตักตา นาโนะ ยายสาว นี่หลานสาวตัวแสบ หญิงแล้ว ตอนนี้ผมลุกละ หญิงก็ลุกเป็นนอนนู่นละส่วนนาโนะก็นอนเมื่อกี้ มาเวลพวกเธอไม่สนใจตาเลยนะ เมื่อกี้ตาล้มจริงๆนะพี่ม้ากระโดด ตรงขาพ่อพับผมอะผมก็ล้มนาโนะกระโดดเลย <laughs> กระโดดชิงเลย ผมล้มลงหญิงวิ่งมาแบบเป็นห่วงผมมากนะหญิงอ่ะโอ้โหหญิงฉันซาบซึ้ง ในหัวใจเธอมากหญิง ดูหญิงของเราเนี่ยเป็นห่วงตานาโนะ หญิงค่ะตา นาโนะ เธอนี่แบบสกาเลตมากเลยนะ สาวสกาเลตตายัง สาวสกาเลตเขาดูดิเขาตรวจฟันดิ ตุ๊ตาตรวจฟันฟันเธอแหลมเกินไปนะนาโนะ สัชยาสีฟันอะไร ตา หนูไม่ใช่หรอก หนูชอบไปรับกับไม้กับเก้าอี้ แล้วหนูเธอทำผมอย่างนี้ก็โอเคนะ มัดผมอย่างนี้ ตา ถ้าเขากอดทีดิหนู กินหนังของงอนผมเอากอดทีนะ ตากอดแล้วนะอ๋อ แฟนสาว เป็นสาวตอนอ้อน เดี๋ยวตาไปกอดหญิงมั่ง ตาไปกอดหญิงก่อน ไปกอดหญิงก่อน จ้ะ หญิง หญิงของคุณตา ตาของคุณหญิงมากนะหญิงน่ารักที่สุดเลย เป็นห่วงตา จ้ะหญิงก็ เดี๋ยวตาเอาข้าวมาให้กินนะเดี๋ยวตาไปต้มข้าวก่อนนะ นะหญิงนะ หญิงนะหญิงนะเดี๋ยวตาไปต้มข้าวหนู แล้วตาก็จะใส่ไข่ด้วยนะโอ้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 ดาขอกอดที่ดิ ทุกคน ตอนนี้ผมก็ กอดกับ หญิงแล้วก็ นาโนะแล้วก็ เอาทุกคนมากอดตาไหมมานี่เอาทุกคนมา มาเร็วมาเร็ว เอามากอดตาเอามานั่งไหนเอามากอดตา เดี๋ยวมานี่นี่นี่มานาโนะขอฉันจะเรียกคนมากอดไม่ใช่เรียกคนมาขี่หลังนี่ เอาทุกคนมา มานี่มานี่เร็ว แม่ชายหนุ่มทั้งหลายนี่มองกันอย่างเดียวเลยไม่มาเลยมา นาโนะพอ เธอไม่ต้อง เดี๋ยวก่อนที่ตาจะไปทำอาหาร ตาจะให้ FC เขานี้ชื่นชมกับ ทุกๆหนุ่ม นำโชคทำอะไรครับ นำโชคกำลังรับฟันอยู่ครับ สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ FC สวัสดีสวัสดี FC ทุกคนครับ ต่อไปก็มาคุณชาย ปุยนุ่นคุณชายมาเวลคุณชายมาเวลสวัสดี FC นี่โอ้สวัสดีครับ FC สวัสดีมากๆครับสวัสดีสวัสดีโอ้ย สวัสดีหลายๆเด้อ มาเวลเธอเนี่ย ปุยนุ่น ดูดิแม่เธอสวัสดีนานกันไปป่ะ โอ้ยสวัสดีครับอยากกอดผมไหม มาเวลดูดิเฮ้ยดูดิ มันดูดิอยากกอดด้วยทุกคน โอ้ยนี่ใครเป็น FC มาเวลกอดไหมเดี๋ยวตากอดให้อ่ะกอดเผื่อให้ FC ก็โอ้ยเดี๋ยวตากอดเดี๋ยว โอ้ย กอดแล้วหอมแล้ว โอ้ยเอาเยอะ โอ้ยเธอเดี๋ยวเขาว่ารักเธอมากเกินไปนิดนานแล้วเนี่ยพอโอเคนะ โอเคโอเคจับมือแล้วโอเคโอเค ต่อไปก็เป็น แจ็คสันแจ็คสันทำไมทำหน้าบึ้งอะฮะ ทำไมทำหน้าบูดบึ้งอะ ตาดุหน่อยก็เคยมากัดชนะเห็นไหมดูแผลชนะดิเป็นนี่เลยจะไม่ให้ดุได้ไงอะ ตาดุดิดุหน่อยทำเป็น งอนเอามา เอากัดนะ แจ็คสัน กัดแล้วนะ โอเคนะ ต่อไป พี่มาร์ค พี่มาร์คคือ พี่มาร์คมานอนอยู่ตัวเดียวโอ้พี่มาร์ค พี่มาร์คเป็นไง หนุ่มหล่อ หนุ่มหล่อประจำบ้าน หนุ่มหล่อประจำบ้าน ตา รู้แล้วตาผมหล่อ มันน่าฟัดมากเลยทุกคน มันน่าฟัดทุกตัว ดูพี่มาร์ค พี่มาร์คเวลานอนพี่มาร์คแบบหูตั้งแล้วกูหล่อมากเลย ไหนน้องพี่มาร์ค เธออ่อนเลยตา สำออยนาโนะบอก เยนาโนะเดินไป แม็กกี้ แม็กกี้ มาหาตานี่ พ่อตาหวานพ่อตาหวานประจำบ้านตาหวานมากๆเลยตาก่อนหน่อยดิเอาตาก่อนแล้ว ยังไงลูก แม็กกี้เขาตาหวานนะทุกคน จะมากอดตา กอดตา กอดก็กอด ชื่นใจ แม็กกี้ไปแล้ว นาโนะนาโนะ นั่นมันคือต้นไม้นะ นาโนะ นาโนะ เอ๊ะ ฟังไหมเนี่ย ไปแล้วคุณตาบ่นไปละ อะไรอะแม็กกี้อะไรของเธอ อะไร อะไร ยังไง พี่มาร์คมาดเข้มเหมือนเดิมทุกคนจ้ะพี่มาร์คสวัสดี FC นี่ นะ ทำเป็นต่อในใจไป โอเคแม็กกี้แม็กกี้อย่านะอย่าไปกัดต้นไม้สงสารมัน โอเค แล้วเหลือใครนี่ เหลือใครไม่ได้ทักอ่ะ ไปทัก สุดที่รักก่อน หญิง หญิง ตาจะไปทำกับข้าวแล้วนะลูกนะ โอ้โหตาจะทำกับข้าวแล้วนะ หญิงผู้สูงศักดิ์โอ้โห ดูกริยามารยาทดิทุกคนต้องเอาแบบอย่างหญิงนะ ดูหญิงนี่ หญิงต้องสอนนาโนะนะ หนูต้องสอนนาโนะด้วย หญิงบอก พูดถึงนาโนะแล้วหญิงอะเซ็ง นาโนะมันกระโดกกระดา อะไรนี่แม็กกี้ ฮะ ตากำลังคุยกับหญิงอยู่เหรอแม็กกี้มาทำอะไรเนี่ยฮะ น้ำโชค แม็กกี้ อะไรเนี่ย ทุกคน แม็กกี้เขาก็มากอดผมเนี่ย เห็นไหม เล่นเลยกันเห็นไหมตาได้เลือดเลย ดูดิได้เลือดเลย อยู่ด้วยกันทะเลาะกัน ได้เลือดจนได้ แม็กกี้ นำโชคกับแม็กกี้ทะเลาะกัน นำโชค อ๋อนามาเวลเดี๋ยวก็ไปฉี่บนเสื่ออีก อะไร คน ได้แผลแล้ว เพราะว่าวิ่งไปเมื่อกี้แม็กกี้กับมาเวลทะเลาะกัน ก็เลยแบบ ที่มา เมื่อกี้ไม่เห็นเลยพี่มาร์คมาเวลกับแม็กกี้อ่ะ ทะเลาะกันมาเวลเอ้ยไม่ใช่น้ำโชคมาเนี่ย มาเนี่ยมาตาเนี่ยมาเร็ว มาตาเนี่ยมานี่มานี่มานี่ น้ำโชค นาโนะเธออย่ามานี่ น้ำโชคก่อน ทะเลาะอะไรกันฮะ ทะเลาะอะไรกัน ทะเลาะอะไรกันบอกตาดิ ทะเลาะอะไร ฮะ ทะเลาะอะไรกัน ตา ผมขอโทษครับตา ผมขอโทษตานะ ต่อไปอย่าทะเลาะกันนะ ต้องรักกันนะ นิดๆหน่อยๆหญิงมานะหญิงหลานสาวสองตัวนี้ก็มาอ้อน นะมาให้ตาก่อนนะ ก่อน น้ำโชค อย่าทะเลาะกันโอเค ตามีแผล ไม่เป็นไรนะโนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาไปนี่ก่อนทายาก่อน โอเคนะ ฉันจะไปทำอาหารให้พวกเธอด้วย อย่าทะเลาะกันล่ะ โอเคนะ นาโนเธอไม่ต้องห่วงฉันเดี๋ยวฉันไปทายาโอเคนะ พอดีได้แผล โอเคโอเคโอเคพวกเธออยู่ ฉันจะไปทำอาหารละไปทำข้าวต้มให้พวกเธอละ โอเคบ๊ายบาย ซอมบี้มาจับผมแล้ว พ่อเป็นยังไงมั่ง พ่อได้แผลที่ซอมบี้เมื่อกี้อ่ะมันทะเลาะกันแล้วพ่อรีบวิ่งไง พ่อเลยได้แผลตรงนิ้วก้อยอ่ะ พ่อ เธอเป็นห่วงพ่อเหรอ เป็นห่วงสิ ทุกคน ซอมบี้เขาก็ลงมาจากชั้นบน เขาก็เป็นห่วงผม เป็นห่วงหรืออยากกินข้าว โอเคเดี๋ยวพ่อจะไปทำกับข้าวก่อน นะ พ่อไปทำกับข้าวก่อนนะลูกนะ จ้ะหนูก็นอนเล่นไปนอนเล่นไปนอนเล่นไปนอนลงไป จ้ะนอนลงไป นอนซะ คุณนายมีการเป็นห่วงผมด้วย